อาตมาได้รับคำร้องให้พูดถึงเรื่องความนิยมชมชอบสิ่งหนึ่ง มากกว่าสิ่งหนึ่ง คนเหล่านั้นมีนิสัยเลือกที่รักมักที่ชัง คือนิยมขนบธรรมเนียมอย่างหนึ่ง มากกว่าอีกอย่างหนึ่ง หรือชอบอาจารย์ท่านหนึ่ง มากกว่าอีกท่านหนึ่ง ชอบมาก ถึงขนาดไม่สามารถจะรับฟังคำสอนจากอาจารย์ท่านอื่น นี่เป็นเรื่องที่เราพอจะเข้าใจได้ เพราะถ้าเราชอบใครแล้ว เราก็เปิดใจรับฟังคำสอนของผู้นั้น และปิดใจไม่ยอมรับฟังคำสอนคนอื่น หลักของพระพุทธศาสนานั้น สอนให้เราเคารพบูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เพื่อขจัดความหลงผิดที่ชอบไปแนบสนิทกับอาจารย์ผู้วิเศษ พระสงฆ์นั้นถ้าท่านปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบตามพระวินัย ก็ควรแก่การเคารพสักการะ และควรแก่การรับปัจจัยไทยทาน นี่เป็นมาตรฐานที่ดีกว่าการที่จะเจาะจง ชอบรูปใดรูปหนึ่ง ซึ่งมีบุคลิกภาพถูกใจเราไม่ใช่หรือ บางครั้งเราอาจจะเรียนรู้ได้ไม่น้อยจากผู้ที่เราไม่ใคร่จะถูกใจ ธรรมชาติของมนุษย์นั้น จะพยายามปรับตัวให้ไปตามทางของผู้ที่มีจิตใจตรงกัน ยกตัวอย่างเช่น ที่วัดหนองป่าพง ทุกคนจะรู้สึกว่ามันง่ายเหลือเกิน ที่จะเชื่อฟัง และทำตามคำแนะนำท่านอาจารย์ชา เพราะทุกคนเคารพเลื่อมใสในตัวท่านมาก บางครั้งอาจจะมีคนที่ไม่พอใจ หรือขุ่นเคืองบ้าง แต่ด้วยบารมีความดีของท่านอาจารย์ คนนั้นก็ย่อมปล่อยวางความเย่อหยิ่งอวดดีลงได้ แต่ก็มีบางครั้งที่เราต้องเผชิญกับพระภิกษุอาวุโส ผู้ซึ่งเราไม่ชอบ เพราะเห็นความบกพร่องในการปฏิบัติ อย่างไรก็ดี การฝึกตนให้อยู่ในพระวินัยนั้น ทำให้เรารู้จักประพฤติปฏิบัติในทางที่เหมาะที่ควร ไม่ใจแคบ หรือก่อการวิวาท หรือพกเอาความคิดอกุศลไว้ในใจ การฝึกตนอย่างนี้เป็นการฝึกที่ดีมาก อาตมาคิดเอาเองว่า บางครั้งท่านอาจารย์จงใจส่งเราไปอยู่กับคนบางคน เพื่อให้เราลดทิฏฐิลงบ้าง ให้สุกง่อมขึ้นบ้าง และให้การเรียนรู้การปฏิบัติที่ถูกที่ควร ไม่ทำตามอารมณ์ของเราเสมอไป พวกเราแต่ละคน ย่อมมีบุคลิกภาพเป็นของตนเองของมันอย่างนั้น ไม่ว่าจะเป็นลักษณะที่มีเสน่ห์น่าคบ หรือเป็นคนน่าเบื่อ มันเป็นเรื่องช่วยไม่ได้ และนั่นก็ไม่ธรรมะ มันเป็นเรื่องของความนิยมชมชอบ การปฏิบัติธรรมนั้น หมายถึงว่า เราไม่ยึดอยู่กับมิตรภาพ หรือเสาะแสวงหาทางที่จะอยู่กับผู้ที่เราชอบพอเคารพนับถือ แต่จะรักษาความสมดุลให้ได้ในทุกสภาวะ ดังนั้น การฝึกตัวเราให้อยู่ในพระวินัย ก็คือการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วย กายวาจาใจ ไม่กล่าวร้ายใจแคบ ดุดัน หรือโอ้อวด อาตมาสังเกตเห็นคนในประเทศนี้ เขาชอบเกาะแน่นกับอาจารย์ เขามีการพูดว่า ท่านนี้คืออาจารย์ของผม ผมจะไปหาท่านอาจารย์อื่นอีกไม่ได้ เพราะผมจงรักภักดีต่อท่าน นี่เป็นความจงรักภักดีแบบอังกฤษแท้ จนบางครั้งก็ดูจะเกินไป คือเราไปเกาะติดอยู่กับอุดมคติ หรือตัวบุคคล มากกว่ายึดถือความจริง สรณะของเรานั้น คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ถ้าท่านไม่ฟั่นเฟือนจนเกินไป ท่านก็คงไม่ยึดท่านอาจารย์ชา หรือองค์ดาไลลามะ หรือพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเป็นสรณะ ท่านอาจจะพูดว่า อาจารย์สุเมโธเป็นอาจารย์ของผม ท่านธีรธัมโมไม่ใช่ ผมเรียนจากท่านสุจิตโตเท่านั้น ไม่เรียนจากผู้อื่น อะไรทำนองนี้ การพูดเช่นนี้เป็นการสร้างปัญหาไม่ใช่หรือ หรือจะพูดว่า ผมนับถือศาสนาฝ่ายเถรวาท ไม่อาจจะเรียนรู้จากพระทิเบต หรือพระลัทธิเซน มันง่ายสำหรับเราที่จะฝักใฝ่ในลัทธิใดลัทธิหนึ่ง เพราะถ้ามีอะไรแปลกไปจากที่เราเคยนับถือแล้ว เราก็โทษว่า สิ่งนั้นไม่ถูกต้องไม่บริสุทธิ์ แต่ในสมาธิภาวนานั้น เรามุ่งสู่สัจธรรม ความรู้แจ้งเห็นจริง ไม่ไปติดอยู่ในป่าทึบแห่งความเห็นแก่ตัว ความทะนงยโส และความรักใคร่ชอบพอ ไม่ฉลาดเลย ที่จะไปเกาะแนบแน่นอยู่กับอาจารย์ท่านใดท่านหนึ่ง จนถึงขนาดไม่ยอมเรียนรู้จากอาจารย์ท่านอื่นๆ และก็มีอาจารย์บางท่าน ชอบสนับสนุนให้เกิดท่าทีดังที่กล่าวแล้ว คือท่านจะบอกว่า เมื่อยอมรับเราเป็นอาจารย์ของเธอแล้ว จะไปหาอาจารย์อื่นอีกไม่ได้ หรือจะไปเรียนวิธีปฏิบัติอย่างอื่นก็ไม่ได้ มีอาจารย์จำนวนไม่น้อย ที่มัดตัวเราให้ติดอยู่กับท่านด้วยวิธีนี้ แต่ละท่านก็มีเหตุผลที่ดีของท่านเหมือนกัน ไม่ช้าก็ย้ายไปอยู่กับอีกท่านหนึ่ง ย้ายไปเรื่อยๆ และก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยสักอย่างเดียว แต่อาตมามาคิดว่าปัญหานั้นไม่สำคัญ อยู่ที่ชอบ จ่ายตลาด แต่สำคัญตรงที่ไปติดอาจารย์ท่านใดท่านหนึ่ง หรือติดวิธีปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง จนถึงขนาดปฏิเสธอย่างอื่นหมด การทำเช่นนั้นเป็นแยกลัทธิ แยกนิกาย จนไม่รู้จักปัญหา ไม่อาจจะเรียนรู้สิ่งอื่นใด นอกเหนือไปจากที่เคยได้ฟังได้ยินมา ทำให้เราตกอยู่ในที่แคบ แล้วเกิดความกลัว คือกลัวจะไปได้ยิน ได้ฟังคำสอนของอาจารย์อื่น และเกิดความสงสัยลังเลใจ กลายเป็นคนขาดความจงรักภักดี ต่อขนบธรรมเนียมที่ถือปฏิบัติอยู่ การดำเนินทางพระพุทธศาสนานั้น คือการพัฒนาปัญญา ความจงรักภักดี และการอุทิศกายใจเป็นเครื่องช่วยก็จริงอยู่ แต่ถ้ามันจบอยู่ในตัวเองของมันเอง ตรงนั้น มันก็กลายเป็นเครื่องกีดขวาง คำว่าปัญญาในที่นี้หมายถึงว่า เราต้องใช้ความฉลาดในการทำสมาธิภาวนาของเรา เราจะใช้ความฉลาดอย่างไร ก็โดยให้รู้จักลักษณะเฉพาะของความอวดดี ความหยิ่งยโส ตลอดจนความยึดมั่นถือมั่น ในความคิดเห็นของเรา ในโลกธรรม ในขนบธรรมเนียม และตัวครูบาอาจารย์ที่กล่าวเช่นนี้ ไม่ได้หมายความว่า ให้เราคิดว่าเราไม่ควรยึดมั่นในสิ่งใด หรือให้เราละทิ้งสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด เช่นนั้นไม่ใช่ความฉลาด เพราะปัญญาในที่นี้ คือความสามารถที่จะเฝ้าสังเกตความยึดมั่นถือมั่นนั้น และทำความรู้ความเข้าใจ และก็ปล่อยวางไป ไม่ไปยึดอยู่กับความนึกคิด ว่าจะไม่ยึดมั่นถือมั่น เพราะการยึดอยู่กับความคิดเช่นนั้น ก็เป็นการยึดมั่นถือมั่นอีกเช่นกัน ทีนี้ถ้าเข้าใจว่าการยึดเหนี่ยว ก็ยังมีประโยชน์อยู่บ้าง ก่อนที่เราจะหัดเดิน เราก็ต้องหัดคืบก่อน คงไม่มีมารดาคนใด บอกลูกน้อยของตนว่า อย่ามัวตะเกียกตะกายอยู่อย่างนั้น ลุกขึ้นเดินเลย หรือพูดว่า ลูกกินนมแม่ ลูกจึงต้องเกาะ และพึ่งแม่ไปตลอดชีวิต ทารกน้อยย่อมต้องการแม่ และต้องพึ่งแม่เป็นธรรมดา ถ้ามารดามีความมุ่งหมายจะให้ลูกยึดเกาะ และพึ่งเธอตลอดไป เช่นนั้นไม่ใช่ความฉลาด แต่ถ้าเรายอมให้คนมาพึ่งเรา หรือยึดเหนี่ยวอยู่กับเรา เพื่อจะให้กำลังใจแก่เขา จนเขามีกำลังแข็งแรงเอง แล้วเขาก็จากเราไป เช่นนั้นเป็นความรัก ความเมตตาใช่ไหม กฎและระเบียบต่างๆ เป็นเรื่องที่เราจะต้องนำมาปฏิบัติ ให้เหมาะสมกับกาลเทศะ ด้วยความพินิจพิเคราะห์อย่างฉลาด และเรียนรู้จากการปฏิบัตินั้น ไม่ใช่จะไปก่อให้เกิดความนึกคิดว่า เราจะไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด ฐานะของพระภิกษุสงฆ์นั้น จะอยู่ได้ก็ต้องพึ่งคนอื่น เราจะต้องพึ่งปัจจัยสี่ คืออาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่พักอาศัย และยารักษาโรค เราไม่มีเงินทองจะจับจ่ายใช้สอย ไม่มีทางจะหุงหาอาหารเอง ไม่อาจจะปลูกข้าวเลี้ยงท้องตนเองได้ เราต้องพึ่งความเมตตาของผู้อื่น ในสิ่งจำเป็น เพื่อดำรงชีวิต มีคนเขาพูดว่า ทำไมไม่ปลูกผักปลูกข้าวเลี้ยงตนเองล่ะ ยืนอยู่บนขาตนเองสิ ไม่ต้องไปพึ่งคนอื่น ที่ว่านั้นคือ ค่านิยม อันเป็นที่น่ายกย่องในสังคมเราใช่ไหม คือเลี้ยงตนเอง เป็นอิสระ ไม่เป็นหนี้บุญคุณใคร ไม่ต้องพึ่งผู้ใด แต่กฎเกณฑ์เหล่านี้ พระสมณโคดมได้ทรงบัญญัติไว้ ไม่ใช่อาตมาเป็นผู้กำหนดขึ้น ถ้าอาตมาเป็นผู้กำหนด ก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันเป็นการดีไม่ใช่หรือ ที่เราเลี้ยงตนเองได้ มีสวนครัวเล็กๆของอาตมา มีเงินทุนไว้ใช้สอยสักก้อนหนึ่ง และมีกระท่อมน้อยเป็นของอาตมาเอง เมื่ออาตมาบวช อาตมาก็ไม่รู้ว่าจะต้องเผชิญกับอะไรบ้าง ต่อมาจึงรู้ว่าจะต้องพึ่งผู้อื่นในทุกสิ่งทุกอย่าง ครอบครัวของอาตมาเป็นคนผิวขาว ชนชั้นกลาง เชื้อสายแองโกลแซกซอน ยึดมั่นในปรัชญายืนอยู่บนขาตนเอง เป็นอิสระ ไม่พึ่งใคร อย่างนี้ในอเมริกาเขาเรียกว่า ดับเบิลยู เอ เอส พี หมายความว่าผิวขาว และเป็นโปรเตสแตนต์ ไม่เหมือนคนยุโรปบางประเภท ที่ติดแม่แจ ท่านเป็นอิสระสิ้นเชิงจากพ่อแม่ ไม่อยู่ใต้อานัตของใคร ไม่มีโป๊ป ถ้านับกับในสังคมแล้ว ท่านก็เป็นชนชั้นยอด แต่แล้วอาตมาก็มาอยู่ในเมืองพระพุทธศาสนา บวชเป็นสามเณรเมื่ออายุ สามสิบสอง ปี ในประเทศไทยนั้น เด็กผู้ชายเขาบรรพชาเป็นสามเณร ลองนึกภาพดูสิ ตัวสูงโย่งถึงหกฟุตสองนิ้ว อายุก็ปาเข้าไปถึง สามสิบสอง ปี แต่ต้องมานั่งและฉันอาหารทุกมื้อกับพวกเด็กเล็กๆ มันน่ากระอักกระอ่วนครวญเขินเพียงใด อาตมาต้องพึ่งคนอื่นในเรื่องอาหาร และทุกสิ่งทุกอย่าง เงินทองจะจับจ่ายใช้สอยก็ไม่มี